มาแล้วมาแล้วค่ะ เติมแก้ว <laughs> เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ซิว่าใครมาบ้าง มาลิกา มาลิกา ใครเนาะมาลิกา เดี๋ยวดูช่องกันเด้อมาลิกา ไม่มีช่องนะคะ โอเค ใครเข้ามาก็ เราต้องอายุ 18 ขึ้นนะคะ ถ้าอายุไม่ถึง 18 ก็ขอความกรุณานะคะ เราไม่ต้อนรับเด็กนะคะ เด็กเล็ก ๆ เราไม่ต้อนรับนะ เราจะต้อนรับแต่ผู้ใหญ่นะคะ <coughs> รับทราบนะคะ เราจะออกกำลังกันต่อนะคะ เมื่อกี้ก็ส่งใจไปให้ทหาร ครึ่งชั่วโมงแรกนะคะ เราส่งใจไปให้ทหารนะคะ ตอนนี้ก็เราก็จะมา fit and firm ที่บ้านนะคะ เราจะมาปั้นหุ่นสวยไปด้วยกันค่ะทุกคน ฮิวฮิว ฮิวฮิวฮิว ทักทายโชว์ทิปโชว์ทิป ทักทายสวัสดีค่ะ อันนี้เรามาปั้นหุ่นสวยที่บ้านนะคะ <coughs> ชนแก้วค่ะ ทุกคนส่งใจไปให้ทหาร ส่งใจไปให้ทหารไทยชนแก้วกันค่ะทุกคน อันนี้ท่านี้เราออกกำลังกายนิ้วมือนะคะทุกคน ฟ้อนนี่มีประโยชน์หลายอย่าง เรามาบริหารนิ้วมือให้นิ้วมือเรา ไม่เป็นนิ้วล็อกนะทุกคน ขอบคุณนะคะน้องชายต้อมเรนโบว์ <laughs> สวยสุดยอดเลยวสันวสาน <coughs> วันนี้เปิดทั้งแอร์เปิดทั้งพัดลมนะครูอ้อย <laughs> เนี่ยมันถึงเอาอยู่ <laughs> เพราะอากาศมันร้อนอาทิตย์เนี้ยร้อนมาก <coughs> โอเครอบต่อไปพินฮาว พินฮาวนะคะ เอ้า เอ้า เราจะมาทำท่าหมูเด้ง <laughs> ครูอ้อยทำเก่งหรือยังหมูเด้งอ่ะ <laughs> ใช่อาทิตย์นี้ร้อนต้องเปิดแอร์ด้วยแล้วก็เปิดพัดลมด้วยนะผสมกัน ทำได้ยังหมูเด้งอ่ะ ยังเลยเอ้า ยังอีก ทำไมยังเลยอ่ะ <laughs>